เงินคือของฉลาด หลายคนมองว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือในการแลกเปลี่ยน แต่สำหรับผู้ที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้ว เงินไม่ได้เป็นเพียงแค่วัตถุที่ไม่มีชีวิต แต่มีคุณสมบัติที่เปรียบเสมือนสิ่งมีชีวิตที่ฉลาด มีพลังงานและกฎเกณฑ์ในการทำงานของมันเอง การทำความเข้าใจคุณสมบัติเหล่านี้อย่างถ่องแท้ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถควบคุม และใช้เงินให้ทำงานแทนเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทความนี้จะเจาะลึกถึง 8 คุณสมบัติที่ทำให้เงินเป็นของฉลาด และจะยกตัวอย่างประกอบเพื่ออธิบายให้เห็นภาพอย่างชัดเจนที่สุด 1. เงินมีคุณสมบัติในการหาเพื่อน เงินมีความฉลาดในแง่ที่มันไม่ชอบอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ชอบที่จะหาเพื่อนและเติบโตไปพร้อมกัน คุณสมบัตินี้คือหัวใจของหลักการดอกเบี้ยทบต้น ที่สุดยอดนักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก ในขณะที่คนส่วนใหญ่มองว่าเงินเป็นสิ่งที่ต้องใช้จ่ายไปเพื่อตอบสนองความต้องการในปัจจุบัน เงินที่ฉลาดจะถูกนำไปลงทุนและทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อสร้างผลตอบแทนที่กลับมาทบกับเงินต้นทำให้เงินจำนวนเล็กๆ สามารถเติบโตเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ในระยะยาว ตัวอย่าง หากคุณนำเงิน 10,000 บาทไปลงทุนในกองทุนรวมที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 10%เมื่อผ่านไป 1 ปี เงินของคุณจะกลายเป็น 11,000 บาท แต่ในปีที่ 2 เงินจำนวน 11,000 บาทนี้จะถูกนำไปสร้างผลตอบแทนอีก 10%ทำให้เงินของคุณกลายเป็น 12,100 บาท และจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ด้วยอัตราที่เร่งขึ้นในทุกๆปี นี่คือความฉลาดของเงินที่สามารถสร้างเพื่อนใหม่ และทวีคูณตัวเองได้อย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่การทำงานแลกเงินเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำได้ 2. เงินมีคุณสมบัติในการแบ่งบาน เงินมีความฉลาดในแง่ที่มันสามารถแบ่งบานไปยังแหล่งที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีที่สุด มันไม่จำเป็นต้องผูกติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระ เพื่อหาโอกาสในการเติบโต คุณสมบัตินี้คือหลักการของการกระจายความเสี่ยง ที่เป็นหัวใจของการลงทุนอย่างชาญฉลาด แทนที่จะนำเงินทั้งหมดไปลงทุนในหุ้นของบริษัทเดียว ผู้ที่เข้าใจความฉลาดของเงิน จะกระจายเงินไปลงทุนในหุ้นหลาย ๆ บริษัทในอุตสาหกรรมที่แตกต่างกัน หรืออาจจะกระจายไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่น ๆ เช่นพันธบัตรรัฐบาล อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ทองคำ การทำเช่นนี้ช่วยลดความเสี่ยงที่เงินจะสูญหาย หากเกิดปัญหาขึ้นกับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง และยังช่วยให้เงินสามารถเติบโตไปในทิศทางที่หลากหลาย และมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนได้ตลอดเวลา 3. เงินมีคุณสมบัติในการสร้างลูกหลาน คุณสมบัติที่น่าสนใจที่สุดของเงิน คือมันสามารถสร้างลูกหลานได้เอง โดยไม่ต้องอาศัยแรงงานจากมนุษย์ คุณสมบัตินี้คือหลักการของกระแสเงินสดจากแหล่งอื่น หรือ passive income ในขณะที่คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อหาเงิน คนที่เข้าใจความฉลาดของเงิน จะทำให้เงินทำงานเพื่อสร้างเงินให้พวกเขาอีกทอดหนึ่ง เช่นการนำเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า หรือการลงทุนในหุ้นของบริษัทที่จ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ หรือการสร้างบุญธุรกิจที่สามารถดำเนินงานได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องมีคุณอยู่ตลอดเวลา รายได้ที่เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ เปรียบเสมือนลูกหลานของเงินที่คุณลงทุนไปในตอนแรก ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับคุณอย่างไม่หยุดนิ่ง และทำให้คุณมีอิสระที่จะเลือกว่าจะใช้เวลาในชีวิตทำอะไรได้มากขึ้น 4. เงินมีคุณสมบัติในการซื่อสัตย์ต่อผู้ที่เข้าใจมัน เงินเป็นของที่ซื่อสัตย์อย่างยิ่ง มันจะให้ผลตอบแทนตามกฎเกณฑ์ที่มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างซื่อตรง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม ความฉลาดของเงินคือมันจะไม่เข้าข้างคนที่มีอำนาจหรือมีทุนหนา หากคุณเข้าใจกฎของมัน และปฏิบัติตามอย่างสม่ำเสมอ เงินก็จะตอบแทนคุณด้วยผลลัพธ์ที่คุ้มค่า ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานเงินเดือนธรรมดา หรือเป็นมหาเศรษฐี หากคุณนำเงินไปลงทุนในกองทุนรวมดัชนี หรือ Index Fund ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 7% ในระยะยาว คุณจะได้รับผลตอบแทนในอัตราที่ใกล้เคียงกันเสมอ ความฉลาดของเงินในข้อนี้ สอนให้เราไม่จำเป็นต้องมีเส้นสายหรือความได้เปรียบที่พิเศษใด ๆ แต่เพียงแค่ต้องมีความรู้และความเข้าใจในกฎเกณฑ์ของมันอย่างถ่องแท้เท่านั้น 5. เงินมีคุณสมบัติในการอดทนรอคอย เงินเป็นของที่อดทนอย่างยิ่ง มันไม่รีบร้อนที่จะเติบโต แต่ต้องการเวลาเพื่อที่จะทวีคูณตัวเองอย่างเต็มที่ คุณสมบัตินี้คือหลักการที่คนรวยเข้าใจดีว่า การลงทุนในระยะยาวคือการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่สุด ในขณะที่คนส่วนใหญ่อยากได้ผลตอบแทนที่รวดเร็ว และพร้อมที่จะยอมรับความเสี่ยงสูง ผู้ที่เข้าใจความฉลาดของเงินจะอดทนรอคอย และปล่อยให้เวลาทำงานอย่างเต็มที่ เช่นคนที่ลงทุนในหุ้นของบริษัทที่มั่นคง และปล่อยให้เงินทำงานไปเป็นเวลาหลายสิบปี โดยไม่ขายออกไป จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้มากกว่า คนที่พยายามซื้อขายหุ้นเพื่อเก็งกำไรในระยะสั้นหลายเท่าตัว เพราะพวกเขาเข้าใจว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้น จะทำงานได้อย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อมีเวลาที่มากพอ 6. เงินมีคุณสมบัติในการไม่เลือกปฏิบัติ เงินเป็นของที่ไม่เลือกปฏิบัติ มันไม่ได้สนใจว่าคุณจะมีเพศอะไร อายุเท่าไหร่ หรือมีพื้นฐานทางสังคมอย่างไร หากคุณเข้าใจหลักการทำงานของมัน คุณก็จะสามารถใช้มันเพื่อสร้างความร่ำรวยได้เท่าเทียมกันทุกคน คุณสมบัตินี้แตกต่างจากสิ่งอื่นในโลกที่มักจะมีการเลือกปฏิบัติและแบ่งชนชั้น แต่เงินมีความเป็นประชาธิปไตยอย่างยิ่งในตัวมันเอง เช่นหากคุณใช้หลักการลงทุนที่ถูกต้อง ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กนักเรียนที่เริ่มออมเงินเล็กๆ น้อยๆ หรือเป็นผู้สูงอายุที่เริ่มวางแผนเกษียณ หากคุณทำตามหลักการอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีความใกล้เคียงกันเสมอ นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้เงินเป็นเครื่องมือที่สามารถสร้างโอกาสให้กับทุกคนได้อย่างแท้จริง 7. เงินมีคุณสมบัติในการทำงานตลอดเวลา สุดท้ายนี้เงินมีความฉลาดในแง่ที่มันสามารถทำงานตลอดเวลาได้โดยไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าคุณจะนอนหลับ พักร้อน หรือใช้เวลาอยู่กับครอบครัว เงินที่คุณลงทุนไปก็จะยังคงทำงานเพื่อสร้างผลตอบแทนให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง คุณสมบัตินี้คือสิ่งที่ช่วยให้ผู้ที่เข้าใจมัน สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างแท้จริง เพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานเพื่อหาเงินตลอดเวลา เช่นในขณะที่คุณกำลังนอนหลับในเวลากลางคืน หุ้นที่คุณถืออยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอีกประเทศหนึ่ง ก็กำลังทำงานและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ นี่คือความฉลาดของเงินที่ไม่เคยหลับ ไม่เคยป่วย และไม่เคยหยุดทำงานเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณ 8. เงินมีคุณสมบัติในการตอบสนองต่อปัญญา เงินมีความฉลาดในแง่ที่มันจะตอบสนองต่อปัญญา หรือความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของคุณ คุณสมบัตินี้แสดงให้เห็นว่าเงินไม่ได้สนใจความแข็งแรงทางกายภาพ หรือการทุ่มเทในการทำงานอย่างบ้าคลั่งเพียงอย่างเดียว แต่มันให้ความสำคัญกับความรู้และข้อมูลที่ถูกต้องมากกว่า นั่นหมายความว่าคนที่ทำงานหนัก ไม่ได้หมายความว่าจะรวยเสมอไป แต่คนที่ทำงานอย่างชาญฉลาด และมีความรู้ในการใช้เงินต่างหาก ที่จะสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างแท้จริง เช่น คนสองคนเริ่มต้นด้วยเงินลงทุนเท่ากัน คนหนึ่งใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อวิเคราะห์หุ้นรายตัวด้วยตนเองโดยไม่มีความรู้พื้นฐานที่เพียงพอ และซื้อขายตามคำแนะนำที่ไม่น่าเชื่อถือ อีกคนหนึ่ง ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงในการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการลงทุนแบบเน้นคุณค่า และกระจายเงินไปลงทุนในกองทุนดัชนี ที่อิงตามบริษัทชั้นนำในตลาดโลกในระยะยาว ในท้ายที่สุด คนที่สองจะได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญ เพราะเขาไม่ได้ใช้แค่ความพยายาม แต่ใช้ปัญญาในการตัดสินใจลงทุน เงินจะไหลไปหาผู้ที่เข้าใจหลักการของมันและใช้มันอย่างชาญฉลาดเสมอ การทำความเข้าใจว่าเงินเป็นของฉลาด จึงมากกว่าแค่การเรียนรู้เรื่องการเงิน แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติที่มีต่อเงินทั้งหมด หากเราสามารถมองเงินเป็นเหมือนเพื่อนที่ฉลาดและมีชีวิต และเรียนรู้ที่จะใช้มันให้ทำงานแทนเราได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว เราก็จะสามารถปลดล็อกศักยภาพในการสร้างความร่ำรวยได้อย่างยั่งยืน จงจำไว้ว่าเงินไม่ใช่เจ้านายที่คุณต้องทำงานเพื่อมัน แต่เป็นเครื่องมือที่คุณสามารถใช้เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้ หากคุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้แล้ว
หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1%ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลัง และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ